ปะ ปะ กินไปมากิน
หามส่งโรงพยาบาล หามส่งโรงพยาบาลไปแล้วครับ
อ๋ออย่าไปเคี้ยวเล่นนะ อีอ่ะ โอ้ย เฮ้ย อะไรกัน โน เอ้ย
ใครตด ใครตดคะ
โนเห็นเป็นเห็นเป็นหมากฝรั่งเลยเคี้ยวละคาย หัวตุ๊กตาเรียบร้อย เออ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 ตีกันแล้วเออ เออเอา เอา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  เอา อย่านะ เล่น เล่นอยู่สาม ถึงไหมนาทีหนึ่งหัวกระเด็นละ ไป เรียบร้อย ตุ๊กตาของพี่ วาสนาก็ได้ อุ้ยแล้วมาไหนสร้างตุ๊กตาไปไหน
อืมกินเก็บขึ้นรถพยาบาลไปเรียบร้อยแล้ว
เอา ไปบ้านเก็บแล้วบ่
อืม
ตายละ ก็จะถ่ายนะ เรามาดู เศษซากอารยธรรมนะครับ ของ ตุ๊กตาเรา รู้สึกว่า
มาเว้ย
หัวกับตัวจะอยู่คนคนละที่นะครับ จูนบอกเป็นรถ เก็บเก็บอย่างไวเลย อะไรตุ๊กตาไปครับ ตุ๊กตาเรียบร้อย เย็บเอาไปให้โนเล่นได้อีก ไม่ครับจุนเขาเก็บเรียบร้อยแล้ว ไส้ทะลักนะครับ
เสือ จะไปกินป้าเสือจะด้วย
ถือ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  ป้า อืม มานี่ มา เป็น ป้า มามามา มามามา มาเร็ว เร็ว
เรียบร้อยกันทั้งคู่เลย
นี่ ดู ดู มาถอย ถอย มามา มา ป้า อืม เออตรง เอาขึ้นบน
เออมาที่นี่
นี่ก็เทขนมให้หนูหนูอ่ะ
อ่ะ เรากำลัง เก็บ เศษซากอารยธรรมอยู่
หาวิหาวิ
ห้าวิถึงไหมเมื่อกี้นี่
สงสารเลยดูตาน้องดิ
ดูตาก็จิดิไอ้เหี้ยช่วยด้วย เรียบร้อยแล้ว อืม เรียบร้อยแล้ว ก็จิพังไม่ถึงประมาณหนึ่งนาทีก็จิก็เรียบร้อย อืม หืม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 เอาเอานอนลงเลยบัวนอนลงนอนลง อ่ะอยู่ในความสงบนะครับทุกเชือก ทุกตัว
ดูหนูหนู
เฮ้ยเทเทนี่ก็ได้ เดี๋ยว เทลงอ่ะ
เทลงอะไรก็จุนเก็บไอ้นั่นใส่หมดแล้ว
อ๋อเออลืม อย่างบัวต้องยางรถ
เขาจะเท
อืม
มีความพยายามมากเลยลูกสาว
ดูโนมีความพยายามไปเก็บกิน ดูอะ มีความพยายามไป เอามือไป อ้าวตายแล้วเหรอ มาไม่ทัน เรียบร้อยครับขึ้นสวรรค์แล้ว หัวกับตัวแยกคนละชิ้นส่วน
เลือกการด้วย
เพื่อการก็ไปเลียขนมแป้งโอ้มาไหมหลายวะ ดูอะ มันกี่ตัวนี่ ฆ่าตัด คอโหดมาก ฆ่าฆาตกรอะไรนะ ฆ่าตัดตอน หัวเล่นถึงห้านาทีไหมครับ รีรีรีไปดูต้นคลิปได้เลยครับ
ไม่ถึงสามสิบวิเลยซ้ำ
ไม่ถึงสามสิบวิเลย กำลังว่าจะเอาไปถ่ายรูปซอโซ่เอาไปครับ เสียท่าให้บัวดึงไปเรียบร้อยครับผม บัวบอกขึ้นหวันเลย เห็นแต่เมื่อวานละลีลา เห็นตั้งแต่เมื่อวานละ โฉบกระชากวิญญาณ เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาชาไปล่อเขาอีกนะ พอกะว่าจะไปถ่ายรูปเล่นซะหน่อยดึงไปเลยครับเรียบร้อยครับนอนทับ ไม่ให้เราดึงออกมานอนทับสักพักหนึ่งหัวกระเด็นปิ้วออกมาแล้วแหม อ่ะ เดี๋ยวโอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปเล่นตุ๊กตาไป ไม่แหว่าจะเอาไปเล่นสัก สองคลิปซะหน่อยเล่นไม่ได้เลย เผลอให้บัวดึงไป เรียบร้อย สวัสดีครับ